สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการฮวงจุ้ยพลิกชีวิตนะคะโดยอาจารย์โชคดีแซ่เฮียบค่ะมาพบกันเป็นประจำเช่นเคยนะคะในช่วงเวลาเดียวกันนี้นะคะก็คือ 15 นาฬิกาไปจนถึงเวลา 16 นาฬิกา1ชั่วโมงเต็มๆคุณผู้ชมจะได้สาระดีๆเกี่ยวกับเรื่องของฮวงจุ้ยพลิกชีวิตคุณผู้ชมจริงหรือเปล่าต้องมาดูกันแล้วก็ลองมาปรับเปลี่ยนกันนะคะซึ่งรายการของอาจารย์เนี่ยนะคะอาจารย์จะใช้ศาสตร์ที่ไม่มีการทุบทิ้งรื้อถอนแต่อย่างใดและที่สำคัญการดูแลนะคะของอาจารย์ก็คือเหมือนครอบครัวเดียวกันค่ะเรามีคำพูดเหล่านี้นะคะให้ตอกย้ำกันเป็นประจำอยู่แล้วเพราะว่าเป็นเรื่องจริงนะคะสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยจะเกิดขึ้นได้ถ้าคุณทำขึ้นมานะคะแล้วก็จะทำให้สำเร็จผลอย่างดีนะคะทีนี้ค่ะ นะอยากจะให้มาดูนะคะหลายคำถามเกิดขึ้นมากมายเลยทีเดียวแล้วก็มีจุดบอดจุดแก้ไขใครก็แก้ไม่ได้นอกจากอาจารย์นะคะแล้วถ้าเกิดถามว่านะคนที่จะอธิบายตรงจุดแต่ละจุดได้มากน้อยแค่ไหนก็ต้องอาจารย์โชคดีเท่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นเป็นใครไปไม่ได้เรามาพูดคุยกับอาจารย์โชคดีกันดีกว่านะคะเกี่ยวกับเรื่องของวันนี้ที่หลายคนสงสัยว่าเอ๊ะตั้งหิ้งพระอย่างเดียวไหว้พระอย่างเดียวเนี่ยรวยได้ไหมหรืออย่างไรอาจารย์โชคดีตอบได้ค่ะอาจารย์คะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะทักทายเพื่อนๆเนี่ยอาจารย์คะ
<laughs> ก็คนไหนที่เข้ามาแล้วอาจารย์รบกวนกดไลค์กดแชร์อาจารย์นิดนึงนะครับ
นะคะ ใช่นะคะ
มีอะไรที่สาระดีๆนะอาจารย์ยังมีให้อยู่นะวันนี้ใครไม่ได้ฟังคลิปนี้นะพลาดมากเลยอาจารย์บอกพลาดมากเลยนะ
<laughs> พลาดทุกคลิปไม่ได้เลยนะ
เพราะว่าคือในหลักของอาจารย์อาจารย์ก็พยายามอธิบายเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับว่าทำไมต้องมีวันเวลาแล้วก็คนที่ตั้ง
ค่ะ
จริงอยู่นะครับในเมืองไทยเนี่ย การตั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยมีหลายรูปแบบนะแล้วแต่เราจะนิยมชมชอบเลยเป็นการส่วนตัวเลยเราจะคือบางท่านช่วงนี้ถ้าถามอาจารย์นะปีที่แล้วหรือปีนี้บางทีก็เรา จะไปสักการะวัดหนึ่งนะครับอาจจะเป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับก็คือจริงๆแล้วเนี่ยท้าวเวสสุวรรณเนี่ยที่เวลาเราไปบูชาไม่ว่าวัดไหนเนี่ยจริงๆแล้วอาจารย์บอกว่าก็คือไม่มีความแตกต่างกันเท่าไหร่นะครับอยู่ที่ตัวเรานะครับมีความศรัทธาท่านขนาดไหนนะครับมีความเชื่อขนาดไหนเช่นเดียวกันเลยวันนี้หัวข้อเนี่ยการไหว้พระเนี่ยไหว้แล้วทำให้เรารวยจริงได้ไหม
ค่ะ อืม
อาจารย์บอกว่าการไหว้พระเนี่ยไม่ได้ทำให้เรารวย
ค่ะ
บอกได้เลยนะครับย้ำเลยนะครับจะให้อาจารย์นั่งยันยืนยันหรือว่านอนยัน ไม่สามารถทำให้เรารวยได้นะครับแต่ทำให้ชีวิตเราดีขึ้นได้
ไหว้พระบ่อยๆก็รวยไม่ได้เหรออาจารย์
ไหว้พระบ่อยๆไม่ได้เป็นตัวชี้วัดว่ารวย
อ๋อ
การตั้งพระถูกหลักและถูกต้องตัวนี้จะเป็นตัวบ่งบอกว่าให้มีงานเข้า
อ๋อ
ให้มีสิ่งที่ดีโอกาสให้รวยมี
อืม
นะ